หลังทำรากฟันเทียมไปแล้วต้องมาเช็คอะไรบ้าง เวลาทำรากเทียมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะต้องมีการตรวจเช็คเป็นรอบๆนะ เป็นระยะไป ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยหมอก็อาจจะเริ่มนับตั้งแต่ สอง สัปดาห์หลังจากใส่ครอบฟันไป สาม เดือน หก เดือน แล้วก็ทุกๆ หนึ่ง ปี ซึ่งในแต่ละครั้งเนี่ยคุณหมอก็จะต้องตรวจเช็คในช่องปากก่อนค่ะว่าคนไข้เนี่ยสามารถที่จะใช้ไหมขัดฟันในการทำความสะอาดครอบรากเทียมได้อย่างทั่วถึงไหม มีเศษอาหารหรือว่าคราบพลาคไปติดตามซอกฟันตำแหน่งไหนบ้าง แล้วก็เหงือกโดยรอบๆของรากเทียมเนี่ยอยู่ในลักษณะสุขภาพที่สมบูรณ์ไหม มีขอบเหงือกที่แดงกลับไปหรือเปล่า อย่างที่สองคุณหมอก็จะต้องดูเรื่องของแรงบดเคี้ยวของคนไข้ ถ้าเกิดว่าแรงบดเคี้ยวที่กระทำต่อตัวครอบบนรากฟันเทียมเนี่ยมันเยอะเกินไป หมอก็จะต้องมีการปรับแก้ไขในแต่ละเคส แล้วก็อย่างที่สามคือเรื่องของการเอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์เนี่ยมันก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่ากระดูกรอบๆรากฟันเทียมเนี่ยมันดีหรือว่ามันไม่ดี มีการละลายเพิ่มขึ้น หรือว่ามีลักษณะคงที่ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นข้อสำคัญมากนะคะ ในการที่เราจะต้องมาตรวจเช็คกันในแต่ละครั้งที่เรามาติดตามผลการรักษาของการทำรากฟันเทียม ซึ่งถ้าคนไข้คนไหนเนี่ยสามารถที่จะมาเช็คระยะของคุณหมอได้ครบทุกระยะเลยเนี่ยก็จะยิ่งทำให้คนไข้เนี่ยมีความมั่นใจ รู้สึกว่าใช้ตัวรากฟันเทียมได้อย่างมั่นคงแล้วก็ปลอดภัย เนาะ